เขาถูกมากทุกงวดทุกงวดเขาเลยไปแก้บน
ถูกซุงวดเลยไปแก้บน
เขาถูกเทื่อละสองร้อยสามร้อยนะ
โอ้เป็นจั่งใดเป็นพี่น้องบ่รึเป็นแบบใด
เฮ้ยเขาเหตุงานก่อสร้าง
เฮ็ดงานก่อสร้าง
เออเฮ็ดเสร็จแล้วเขาย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่เมืองใหม่แล้ว
ฮ้วยสิตามเขาพ้อจั่งใดเนี่ย
ฮะ
สิตามพ้อจั่งใดคนที่เขาถูก
บ่ฮู้
อ้อ
มันเป็นคนบ้านเดียวกัน
บ่แม่นคนบ้านเดียวกัน
บ่บ่
แต่งวดนี้เขาได้แล้ว
งวดนี้ก็ไหวหัวหมูก็บอกว่าเห็นสองสองให้นั่นหัวหมูก็บอกว่าเห็นสองสองให้นั่นหมูก็บอกว่าเห็นสองสองให้นั่นแหละ
สองสอง
เออแค่นั้นแหละตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวเดียวเลย
ในหัวหมูก็เห็นแต่สองสองให้นั่นแหละ
หัวหมู
เออ
หัวหมูอยู่ไส
เขาแก้บนเขาไหว้เมื่อวันก่อนนะ
ไหว้ไหว้ไหว้อิหยัง
ไหว้แก้บน
เขาไหว้อิหยัง
เขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่เขาก็ไปแก้บนไง
อ๋อที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นบ่รึจั่งใดโอ้
บ่บ่รางวัลที่หนึ่งอยู่พี่
โอ้คนละหม้อง
เขาละมอง
อ๋อคิดว่าแต่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาถูกมากทุกงวดทุกงวดเขาเลยไปแก้บน
ถูกซุงวดเลยไปแก้บน
เขาถูกเทื่อละสองร้อยสามร้อยนะ
เป็นจั่งใดเป็นพี่น้องบ่รึเป็นแบบใด
เฮ้ยเขาเหตุงานก่อสร้าง
เฮ็ดงานก่อสร้าง
เออเฮ็ดเสร็จแล้วเขาย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่เมืองใหม่แล้ว
ฮ้วยสิตามเขาพ้อจั่งใดตามพ้อจั่งใดคนที่เขาถูก
บ่ฮู้
อ้อ
มันเป็นคนบ้านเดียวกัน
บ่แม่นคนบ้านเดียวกัน
บ่บ่
แต่งวดนี้เขาได้แล้ว
งวดนี้ก็ไหวหัวหมูก็บอกว่าเห็นสองสองให้นั่นแหละ
สองสอง
เออแค่นั้นแหละตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวเดียวเลย อืม คิดว่าสิมาบนรึมาล่างสองสองนี่คิดว่าตามความ
บ่บ่ฮู้
บ่รู้แต่ว่าสองสองนี่มาแน่นอนเนาะ
บ่แน่แล้วก็ก็เนาะเอายังไงเนาะบ่ค่อยซื้อเลขมัน
บ่แน่แหล้วเนาะเพราะว่าเขาถูกซุงวดบ่ อืม
ทางนี้บ่ค่อยเล่นหวยเลยบ่ได้สนใจ
บ่ บ่เขาเขาซื้อมาจักงวดล่ะ
โอ้ยก็ถูกทุกงวดก็ถูกมาหาหกงวดแล้ว
ห้าหกงวดแล้ว โอ้ยจะได้จั่งมารู้มื้อสุดท้ายเนาะ
เจ้าถูกเทื่อละสองร้อยสามร้อย
บ่ โอ้ยายก็ถูกนำเขาคือกัน
บ่บ่เคยซื้ออย่างว่าเลย
บ่เคยซื้อ
บ่มักซื้อเลขบ่มักเล่นหวย
บ่ แต่เขาแต่เขาแต่เขาบอกว่าได้สองสอง
อืม แค่นั้นแหละ
อืมเขาเฮ็ดในโรงเรียนบ่เขาเฮ็ดโรงเรียนบ่
เออเขาเฮ็ดห้องอาหารใช่แล้วแหละเขาสิขึ้นมื้ออื่นนี่แหละ
บ่ อืม
เขาจะฉลองพรุ่งนี้แหละวันที่ยี่สิบหกอ่ะ
สฉลองมื้ออื่นมีหยังมีหยังแหน่ฉลอง
เออ โอ้แล้วคุณครูเขาก็เอาพระมาสวดใส่บาตรธรรมดาแหละ
บ่เอาโอ๊ย
ห้องอาหารร้านอาหารเด็กอ่ะ
โรงอาหารเด็กน้อย
เออโรงอาหารนักเรียน
อยู่ อยู่ในโรงเรียนครูบาไทยอะ
ที่ไทย
เขามาอยู่จักเดือนล่ะเขา
โอ้เขามาเฮ็ดเป็นปีแล้ว
อยู่ โอ้เฮ็ดเป็นปี ถูกซุงวดแทบซุงวด
เออทุกสงวดแต่บ่ฮู้เขาก็เลยว่ามื้อนั้นเขาสิย้ายนำเขาเลยให้ไปใบหัวหมูนำเขา
เออได้ไปไหว้นำเขาเลยได้เลขมานำเขาเลย
เออเลขนั่นน่ะ
สองสอง
อืม
อืม โอ้อยู่เจ้าก็อยู่บ้านใดเกาะ
โอ้ยเขาอยู่ บ้านกระแสนี่แหละ
อยู่ในอยู่บ้านกระแสนี่ใกล้ๆบ้านนี่ใกล้ๆโรงนี่นี่นี่ใกล้โรงเรียนอืม
เออใกล้โรงเรียนนี่แหละ
เพิ่นให้ แต่แต่แต่งวดที่มาทั้งห้างวดถูกทั้งห้างวดเลย
โบเพิ่นว่าเพิ่นถือลอตเตอรี่สามโตกับบ่อยถือ
เออ
หวยใต้ดินกับบ่อย
อ๋อ
บ่ฮู้คือกันนะนี่
จดเพิ่นสิบ่อยากย้ายหนีเลย
แล้วก็ไปย้ายแล้วย้ายไปแล้ว
เพิ่นบ่สิบ่อยากย้าย ย้ายไปแล้ว
เออ
เจ้าบ่ได้ไปบอก เจ้าบ่บอกอันนั้นเพิ่นบ่เจ้าบ่ไปขอที่อยู่ขอหยังเพิ่นติ
บอกเขาบ่บ่ได้บอก
เพิ่นบ่บอกเลย แต่งวดนี้เพิ่นให้
แล้วขอทำไมเขาย้ายไปทำก่อสร้างเขาก็ไปเรื่อยๆเรื่อย
โอ้เขาไปก่อสร้างไปเรื่อยๆ
ๆเออเขารับเหมาไปตรงนู้นตรงนี้ ไปสังขะไปบัวเชษไปอะไร
อืม
เขาบ่มีหรอก
อืมโอ้ยเสียดายเนาะมันบ่ถือนำเพิ่นเนาะเพิ่นให้สองสองเลยติ
เออ เออ เออก็เพิ่นบอกว่าในหัวหมูเห็นสองสองก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ
เราบ่ฮู้คือกัน เออที่นอน
ยายงวด งวดเขาถือมาหางวด งวดที่หกต้องเป็นของเฮาเนาะ
เออจักแม่นบ่แม่น <laughs> ยังบ่ได้ซื้อเลย
เดี๋ยวงวดที่หกต้องเป็นของเฮาแหล้วเนาะ อืม สองสองสิ
เออ